คนรายได้น้อยก็เสียภาษีน้อย คนรายได้เยอะก็เสียภาษีเยอะถูกต้องไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าการประหยัดภาษีแบบถูกวิธีเท่ากับเพิ่มเงินออม และตอนนี้อยู่กับโค้ชแบทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราได้รายได้มาจะต้องมีการเสียภาษีอันนี้ทุกคนอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็น งั้นต้องหาวิธีในการเสียภาษีให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ถูกต้องครับ เป็นการลดหย่อนแบบถูกต้องด้วยนะ
โอ้งั้น อี พี นี้สำคัญมาก งั้นเริ่มกันเลยไหมฮะ
เริ่มเลยครับข้อแรกครับ
ข้อแรก
ก็คือเราสามารถแจ้งรายการลดหย่อนล่วงหน้าได้นะครับ
อืม
หลายคนน่ะอยากให้ไปเช็คดูว่าเอ่อ เอช อาร์ บริษัทของคุณเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้แจ้งรายการลดหย่อนภาษีล่วงหน้าได้หรือไม่นะครับ
อันนี้โดยเฉพาะสำหรับพนักงานประจำพนักงานออฟฟิศ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะโอเคครับ งั้นไปข้อที่สองครับ
ข้อที่สองเนี่ยก็คือเอ่อรายการลดหย่อนใหญ่ๆพวกนี้ต้องมีให้ครบครับ
รายการลดหย่อนใหญ่ๆมีอะไรบ้างครับ
อ่าข้อแรกก็คือจะเป็นตัวของประกันชีวิตครับ ข้อสองก็คือดอกเบี้ยกู้บ้าน
ดอกเบี้ยกู้บ้าน
อ่า ข้อที่สามก็คือกองทุนไทย อี เอส จี ครับ
ครับ
ตัวสุดท้ายก็คือตัวกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจประเด็นตรงนี้อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
ครับ ข้อที่สามครับ
ข้อที่สามเนี่ยภาษีหักทันที่จ่ายจากดอกเบี้ยเงินฝากอ่าหรือว่าตัวหุ้นปันผลเนี่ยสามารถขอคืนได้นะครับ
อ่าหักหน้าที่จ่ายเอาไว้
ใช่
ขอคืนปลายปีได้
ถูกครับ เพราะว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายนี่คือหมายถึงว่าจ่ายเหมานะ
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายเหมาเอาไปยื่นรวมแบบเสียภาษีในปีถัดไปได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ฐานภาษีน้อย
อือฮึ ครับ
หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าตัวดอกเบี้ยเงินฝากทั้งฝากประจำฝากออมทรัพย์เนี่ยเวลาคุณได้ดอกเบี้ยมาเนี่ยจะถูกหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเช่นฝากประจำ
อืม
สองหมื่น จะโดนหักไป สามพัน อันเนี้ยถ้าฐานภาษีคุณศูนย์เนี่ยคุณขอคืนได้ทั้ง
อืม
สามพัน เลย หุ้นปันผลเนี่ยก็จะเสียอยู่อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ขอคืนได้เช่นเดียวกันครับแต่ที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือว่าเวลาที่คุณซื้อหุ้นปันผลเนี่ยคุณจะได้เรื่องของเครดิตภาษีเพิ่มเข้ามาด้วยครับเครดิตภาษีเนี่ยก็คือตัวเวลาหุ้นปันผลที่คุณได้เนี่ยคุณจะได้ตัวภาษีนิติบุคคลเนี่ยกลับคืนมาด้วย
ครับ
ตัวเนี้ยมันก็คือจะเป็นตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับเวลาที่คุณได้ปันผลหุ้นมาเนี่ยเขาต้องเสียภาษีซ้อนใช่ไหมครับอันนี้เลยเป็นอีกเด้งหนึ่งที่เราสามารถขอคืนได้ครับ
อืม ขอขอขึ้นได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมฮะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดฐานภาษีคุณเป็นเป็นศูนย์นะครับขอคืนได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมถ้าฐานภาษีเป็นศูนย์
ครับ ถูกครับแต่ถ้าเกิดฐานภาษีคุณเป็น
โอเค
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ส่วนต่างบางส่วนมา
ครับโอเคอันนี้คือข้อที่สาม
ใช่ครับ
นะฮะข้อที่สี่ครับ
ข้อที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้บัตรเครดิตครับ
ครับ
ตัวหลายรายการเลยครับที่ลดหย่อนเนี่ยสามารถใช้บัตรเครดิตในการซื้อได้เช่นตัวประกันแล้วก็กองทุนรวมครับ
อืม
ได้แก่อะไรบ้างนะก็คือจะเป็นตัวของซื้อประกันชีวิต
ประกันชีวิต
ประกันบำนาญแล้วก็อาร์
ประกันบำนาญ
เอ็ม เอฟ ครับแล้วก็กองทุนไทย อี เอส จี ครับข้อดีของการใช้บัตรเครดิตนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือว่าไม่ต้องจ่ายทันทีครับ
ครับ ครับ
รอใบแจ้งหนี้มาประมาณสัก สี่สิบห้า วันครับมาเก็บแล้วเราค่อยจ่าย
อืม ครับ
ในด้านถัดมาก็คือว่าตัวยอดที่คุณซื้อเนี่ยสามารถเอาไปขอยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีบัตรเครดิตได้อันนี้จริงๆถ้าเกิดคนซื้อพวกประกันกองทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อห้าหมื่นแสนหนึ่งเนี้ยตัวเนี้ยตัวช่วยชั้นดีเลยนะครับ
อืม
ที่จะเอ่อขอเวฟค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตได้แล้วก็บัตรเครดิตเนี่ยมีทางเลือกให้กับคุณในการชำระเงินนะ
ครับ
จะจ่ายแบบครั้งเดียวทั้งจำนวนเลยก็ได้
ครับ
หรือจะค่อยๆผ่อนชำระก็ได้
ครับ
หรือว่าตัดบัญชีอัตโนมัติทุกเดือนก็ได้ครับแบบดี
อืม
ซี เอ
อืม
ทำได้เลือกได้หมดเลยครับ
แล้วก็ยังได้ point บัตรเครดิตด้วยไหมฮะ
เออได้ด้วยครับแต่เป็นกรณีของประกันนะครับ
point ก็ยังได้อยู่ ครับ
ถ้าเป็นพวกกองทุนรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าผิดเงื่อนไขของกลต
ไม่ได้ point อ๋อ
อ่าแต่ถ้าประกันเนี่ยคุณจะได้ทั้งคะแนนและถ้ามีโปรโมชั่นเครดิตคืนก็ได้ด้วยนะครับ
อืมหลายเด้งกันเลยทีเดียว
อันนี้เป็น ใช่เป็นตัวเลือกที่คุ้มมากเลยครับ
เยี่ยมมากฮะ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ห้า
ครับข้อนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับก็คือเราควรเก็บเอกสารหลักฐานต่างๆครับที่เราใช้ลดหย่อนภาษีเนี่ยเก็บมาให้ครบเลยครับเพราะว่าสรรพากรเนี่ยมีสิทธิ์เรียกดูย้อนหลังห้าปีครับอ่า
โอ้เก็บครบห้าปี
ใช่ครับควรครบครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเขาเรียกดูแล้วคุณไม่มีครับอันนี้อาจจะสิ่งที่ลดหย่อนอาจจะต้องโดนเรียกคืนครับและเผลอๆจะโดนเบี้ยปรับด้วยครับ
งั้นนี่คือห้าข้อที่สามารถทำกันได้เลย
ครับ
เนอะข้อแรกนี่อาจจะเน้นไปถึงพนักงานประจำ
ครับ
นะฮะแต่ข้ออื่นๆจะทำงานอิสระอะไรได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
นะอ่ะอยากให้โค้ชได้ฝากทิ้งท้ายครับกับทุกๆคนที่ทุกวันนี้มีเป้าหมายเรื่องของการออมเงินแหละแต่ว่าลืมไปว่าเฮ้ยการลดหย่อนภาษีก็เท่ากับการออมเงินนะใช่ไหมครับ
อยากย้ำนะครับว่าเราควรต้องประหยัดภาษีครับเท่ากับเพิ่มเงินออมได้โดยตรงครับอันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วครับจริงๆหลายคนคิดว่าเรื่องภาษียากแต่ลองศึกษาดูครับไม่ยากอย่างที่คิดครับครับ
วันนี้ขอบคุณโค้ชแบทมากครับ
เช่นกันครับ
ขอบคุณครับนี่คือ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ก็จะเชิญโค้ชแบบนี้นะครับมาแชร์เกล็ดเคล็ดลับแบบนี้นะครับที่จะทำให้คุณได้ไขข้อสงสัยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะฮะงั้นกด subscribe รอไว้เลยแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ อี พี หน้ามาจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้แบมกับโค้ชแบทไปก่อนครับสวัสดีครับ ใครที่ไม่กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะรวมถึง KrungsriSimple ทั้ง Facebook และ YouTube นะ กดเลย